สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการวอล์กไปเรื่อย เมื่อยก็เลิกนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำนักเก็ตนะครับ โดยที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ มืดหน่อยนะครับ พอดีว่าไม่ได้เปิดไฟนะครับ เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนเราจะเริ่มวิธีทำนักเก็ตโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็นี่ครับ เครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่พวกนักเก็ตลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์เหมือนเดิมเลยนะครับผม แล้วก็คือมันจะมีให้ตั้งเวลานะครับ สมมติว่าเราเปิดสวิตช์ใช่ไหม โอเค สมมติเราเปิดสวิตช์ โอเค มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เอามันดับไอ้เหี้ย นี่ นี่ อ่ะ เห็นไหม มันจะขึ้นนะครับ อันนี้คือเวลานะครับผม อันนี้คือองศานะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราจะทำนักเก็ตนะครับ นักเก็ตมันเราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนเลยนะครับ คือว่าถ้าเกิดนักเก็ตนะครับ เราก็จะใช้ไฟแบบไก่เลยนะครับผม ก็คือ 180 องศานะครับผม 180 องศา เวลาก็ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ เราก็ตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ 18 องศาครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยครับ อ่ะ จึ๊ด จึ๊ด อ่ะ เป็น 20 นาทีเห็นไหมครับ มันจะเป็น 20 อ่ะ อันนี้เป็น 200 องศาแหละ เราองศาเรา เวลาเราจะลดองศาหรือเพิ่มองศาเราให้กดฝั่งนี้นะครับ โอเค มันจะเป็น 180 เห็นไหม อันนี้จะเป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งองศา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนาทีนะครับผม แล้วก็ทำตามนี้เลยครับ จากนั้นเราก็เสียบเลยนะครับ พอเราใส่อันนี้ไปนะครับ มันก็จะเหมือนเรารอเวลานะครับ 20 นาที จากนั้นพอถึง 20 นาทีนะครับ มันก็จะเด้งมีสัญญาณเรียกเลยนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปสำหรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการสอนทำนักเก็ตแบบหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ